สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ อีกแล้วออกภาษาถิ่นอีกแล้วเนาะเออ อ่ะ ขยับหน่อยเด้อ อ่าเนื่องจากว่าไปเห็น รูป หลวงพ่อเพชร อ่าอุตรดิตถ์นะครับหลวงพ่อเพชรวัดท่าถนนทีนี้ก็ เหตุที่ว่าพูดภาษาถิ่นเนี่ยเพราะว่า วันนี้จะเล่าเรื่องของ บ้านเกิดตัวเองอุตรดิตถ์ ก็เลยแม่เอาภาษาถิ่นสักทีเหอะอาจารย์นพพงษ์ท่านเคยแนะนำเอาไว้ว่าพูดภาษาถิ่นซิว่างั้นเอาเอามั่งเนาะเอามั่งนะคน ที่อื่นก็เขาอาจจะฟังไม่รู้เรื่องก็เขาอาจจะ พยายามฟังกันน้อยก็แล้วกันเนาะเออภาษาถิ่นนี่นะนานๆแล้วก็งัดออกมาพูดกันสักทีนึงอ่ะวันนี้พูดเรื่องหลวงพ่อเพชรวัดท่าถนน อุตรดิตถ์ อ่าองค์จริงเนี่ยไม่สามารถยกมาให้ดูได้เอาดูองค์จำลองนี่อย่างนี้นะครับเนาะลุงสอนก็ ไปเช่าบูชามา อกนะไปเช่าบูชามา หลายปีแล้วละนะเขาเขียนไว้ข้างหลังนี่ว่า วัดท่าถนนรุ่นหนึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์ว่างั้นเนาะข้างหน้านี่เขียนว่าหลวงพ่อเพชรว่างั้นนะทีนี้ก็ไม่รู้ว่ารุ่นหนึ่งจริงหรือเปล่าเนาะลุงสอนก็เอามาเก็บไว้หลายปีดีดักแล้วล่ะทีนี้ก็ ใครเขาขอเช่าบูชาก็ไม่ให้เขาบอก <laughs> หลวงพ่อเพชรนะครับนะศิลปะก็องค์จริงเขาคล้ายๆอย่างนี้แหละนะครับนะเป็นศิลปะเชียงแสนเชียงแสนก็คืออ้วนๆลำๆอย่างนี้นะครับนะอ้วนๆลำๆอ้าวดูองค์อันนี้องค์จำลองเนาะเดี๋ยวลุงสอนจะหารูปมาแปะไว้นะครับนะอ่าตรงข้างๆลุงสอนนี่แหละนะครับเอาองค์จริงให้ดูเนาะอ่ะ ทีนี้ก็ หลวงพ่อเพชรวัดท่าถนนเนี่ยนะเป็นศิลปะเชียงแสนนะครับนะอาองค์พระก็จะล่ำเนาะจะล่ำเนี่ยว่าจะไม่ยกมาละไม่ยกมาก็ชี้ให้เห็นไม่ได้เนาะเออเกตอะไรจากข้างบนเลยนะนะเกตตรงนี้นะครับนะเกตตรงนี้นี่นะจะเป็นแบบบัวตูมนะครับนะเม็ดพระซกคือเม็ดเส้นผมเนี่ยเล็กๆเล็กๆนี่นะครับนะจะค่อนข้างโตองค์จริงนะครับนะจะโตอ่าแล้วก็อ่าหน้าเนี่ยจะอูมนะอูมอูมแบบคล้ายๆเหมือนคนสมบูรณ์นะแต่ไม่ถึงอ้วนนะเออจะอูมอูมแล้วก็จีวรเนี่ยจะสั้นมาแค่พัดถันนมตรงนี้นะครับก็พัดถันก็คือนมอะไรเนาะแล้วก็ยักยักยักแบบนี้เนี่ยเป็นเขี้ยวตะขาบนะครับนะอ่าแล้วก็ เหตุที่ชื่อว่าหลวงพ่อเพชรเนี่ยเพราะว่าพระเชียงแสนเนี่ยนิยมนั่งคัดสมาธิเพชรแบบนี้นะสมาธิเพชรก็คือขาคัดกันขึ้นมาอ่าอยู่ข้างบนไม่ขวาทับซ้ายเหมือนพระสุโขทัยพระอยุธยาอย่างนั้นนะครับนะคัดกันแล้วก็ฝา พระหัตถ์เอ้ฝาพระบาทก็คือฝาเท้าฝาตีนเรานี่แหละนะครับนะก็จะโผล่ให้เห็นทั้งสองข้างแล้วก็ไอ้ทีนี้จะนั่งสมาธิหรือนั่งอ่าสมาธิก็คือมือขวาทับมือซ้ายนะครับนะหรือว่าเป็นมารวิชัยแบบนี้ก็ว่ากันไปนะครับนะแต่หลวงพ่อเพชรเนี่ยเป็นมารวิชัยแบบนี้เนาะอ่าแล้วก็ อ่าลักษณะทั่วๆไปก็อย่างนี้แหละนะครับนะอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าพระศิลปะเชียงแสนทีนี้มาจากไหนหลวงพ่อเพชรอุตรดิตถ์เรานี่มาจากไหนนะ เดิมทีนี่นะครับนะหลวงพ่อด้วงนะหลวงพ่อด้วงวัดหมอนไม้ครับนะ ไปเดินไปไหนก็ไม่รู้เขาก็ไม่บอกนะครับนะบอกว่าไปเจอวัดลางเดินผ่านวัดลางแห่งหนึ่งนะเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหกนะไปผ่านวัดลางก็เห็นโบสถ์เออโบสถ์ลางไว้เฮ้ยเหมือนเนาะอ่าไปกันด้วยกันญาติโยมหลายคนนี่ก็ไปเจอปวกด้วยเอ๊จอมปลวกนี่นะยอดมันแหลมๆพิกลนะโยมนะว่างั้นเนาะเออคล้ายๆพระเนาะว่างั้น ลองดูที่ <laughs> หลวงพ่อดวงก็เอามือไป อ่ากระเทาะกระเทาะปลวกดูนะก็ปรากฏว่าดินปลวกที่ว่าแหลมๆคล้ายๆยอดพระนั่นน่ะก็หลุดติดมือออกมาเองนะพอดินหลุดออกมาปุ๊บก็เผยให้เห็นอ่าเนื้อโลหะสำริดที่หล่อเป็นพระเป็นยอดเป็นเกศพระนะครับนะทีนี้ก็เฮ้ยโยมเกศพระจริงๆเว้ยเฮ้ยว่างั้นนะเอาช่วยกันกระเทาะดินเร็วพวกลูกศิษย์วัดพวกญาติโยมที่ไปด้วยกันก็ช่วยกันกระเทาะดินออกมาก็ปรากฏว่าเป็นพระพุทธรูปศิลปะเชียงแสนที่งามงามงามที่สุดเลยนะงามยังหาที่ติไม่ได้เลยเนาะครับเนาะหน้าตักก็ประมาณสัก อ่าเกือบเกือบวาแหละนะครับเนาะเกือบวาแหละประมาณครึ่งวาแหละนะครับเนาะอ่ะสูงก็ประมาณอ่าเกือบวาเหมือนกันนะครับนะอ่ะทีนี้ก็ เลยอ่า อาราธนาท่านมาไว้ที่วัดหมอนไม้ทีนี้ก็ โอ้ใครเขาได้ข่าวเขาก็ไปเยี่ยมไปเยียนไปกราบไปไหว้แม่พระองค์นี้งามจริงๆเป็นพระเชียงแสนงามจริงๆนะใครก็ไปไหว้เอ๊มันชักไม่ค่อยดีแล้วมีข่าวล่ำข่าวลือเนาะเออว่า โจรเอ่ยขโมยเอ่ยนี่มันจะมาลักมาย่องตัด ช่องย่องเบาเอาประกอบด้วยวัดหมอนไม้ในขณะนั้นนะครับนะซึ่งอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่านแล้วก็ตรงข้ามกับวัดท่าถนนหรือว่าสมัยนั้นเขาเรียกวัดวังเตาหม้อเนาะอยู่วัดวังเตาหม้ออยู่ฝั่งตะวันตกอยู่ฝั่งเมือง อุตรดิตถ์สมัยนั้นเขาเรียกว่าอำเภอหนองโพนะ ทีนี้ก็เอ๊ะทำไงดีหลวงพ่อด้วงท่านก็ไม่สบายใจนะวัดเราไม่มีโบสถ์ว่ะเก็บหลวงพ่อเพชรไว้เถอะสูญหายขึ้นมาจะเสียดายป้าๆว่างั้นเนาะก็เลยอาราธนาท่านอีกทีนึงข้ามแม่น้ำน่านไปนะครับนะอ่า ไปไว้ที่ วัด วังเตาหม้อหรือว่าปัจจุบันนี้ก็เรียกกันว่าวัดท่าถนนนั่นแหละครับนะเพราะว่าที่วัดวังเตาหม้อมีโบสถ์มีอะไรนะพอที่จะคุ้มครองป้องกันพระ <laughs> นั่นไม่ใช่ให้พระป้องกันนะเราต้องป้องป้องกันพระนะครับนะเอาก็ปรากฏว่าก็ย้ายไปนะครับนะทีนี้โยมทางฝั่งเมืองก็โอ้ยดีใจนะครับเนาะก็ ไป นมัสการกันโอ้ยไม่ใช่นิดน้อยหน่อยเดียวทีนี้ เมื่อ ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม รัชกาลที่ห้านี้ก็ จะโปรดให้อัญเชิญพระพุทธรูป พระพุทธชินราชนี่แหละนะครับนะไปไว้ที่กรุงเทพนะนี่ก็จะให้หาองค์แทนนะบางตำราว่างั้นนะให้หาองค์แทนมาไว้ที่ พิษณุโลกว่างั้นเนาะ ทีนี้ก็แต่ว่าอีกตำรานึงบอกว่า ได้ เอาเชิญไปแล้วนะครับนะ อุตรดิตถ์เนี่ยส่งหลวงพ่อเพชรไปนะทีนี้ก็สร้างความเสียอกเสียใจให้กับท่านเจ้าอาวาสนะครับเนาะเจ้าอาวาสณขณะนั้นนะก็คือ หลวงพ่อ เพชรเหมือนกันนะซึ่งว่าชื่อหลวงพ่อเพชรเหมือนกันนะครับนะก็เสียอกเสียใจว่าท่านไม่สามารถที่จะดูแลรักษาหลวงพ่อเพชรไว้ได้นะท่านเจ้าอาวาสวัด หม่อนไม้อุสาเอามาฝากไว้นะแต่ท่านก็ไม่สามารถที่จะดูแลได้นะก็ตรอมใจนะครับนะก็เลยธุดงค์ไปเรื่อยเลยแต่ว่าไปไม่ได้เท่าไหร่หรอกครับนะด้วยความตรอมใจน่ะก็ไปมรณภาพอยู่ที่บ้านนาตารอดนะบ้านนาตารอดเป็นขึ้นไปบนเขาแล้วล่ะนะมรณภาพบนเขาบ้านนาตารอดที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์นั่นแหละนะครับนะไม่ได้ไปไหนไกลเท่าไหร่เลยเนาะด้วยความตรอมใจก็มรณภาพลง ชาวบ้านก็ ทำหนังสือนะเป็นฎีการ้องไปยังรัชกาลที่ห้าว่าขอหลวงพ่อเพชรคืนได้ไหม ว่างั้นนะทีนี้ก็พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามเนาะ รัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านก็โปรดให้อัญเชิญหลวงพ่อเพชรเนี่ยกลับมาไว้ที่เมืองอุตรดิตถ์นะท่านบอกว่าเทวดาที่ ประจำองค์พระหลวงพ่อเพชรเนี่ยนะไปเข้าฝันบอกว่า ให้อัญเชิญหลวงพ่อเพชรกลับมาว่างั้นท่านก็เลยทำตามใจเทวดาว่างั้นเถอะเนาะก็ส่งหลวงพ่อเพชรให้กลับมาอยู่ที่เมืองอุตรดิตถ์เหมือนเดิมนะครับนะอันนี้เมื่อพศสองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ครับนะพระครูธรรมกิจจาภิบาลหรือว่าหลวงพ่อทองสุขเนี่ยก็เลยสร้างวิหารถวายหลวงพ่อเพชรไม่ได้เอาไว้ในโบสถ์ละนะก็อารัธนาท่านมาอยู่ในวิหารหันหน้าไปทาง ทิศตะวันออกลงแม่น้ำน่านหันหน้าไปทางนั้นนะครับเนาะก็เป็นที่สักการะบูชาอยู่ที่เมืองอุตรดิตถ์มาจนทุกวันนี้แหละครับพี่น้องครับนะความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงละลุงสอนไปเมื่อไรก็ต้องแวะไปไหว้กันเมื่อนั้นนะงามแท้ๆไม่มี ศิลปะเชียงแสนองค์นี้นี่งามงามจับจิตจับใจจริงๆนะครับนะเนื้อนี่สำริดกรับดำนะที่นี่ศิลปะที่สร้างนิยมสมัยนั้นนะติดกระจกเนาะเขาก็สร้างศิลปะแบบแบบคล้ายๆอินเดียงั้นนะเป็นวิหารแบบอินเดียแล้วข้างในก็ติดกระจกสีไว้สวยงามครับพี่น้องครับนะอ่ะว่างๆก็แวะไปไหว้หลวงพ่อเพชรที่อุตรดิตถ์กันนะครับนะสำหรับเหรียญก็ มีนี่แหละนะครับนะที่เขาบอกว่ารุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งนี่ก็นี่เป็นพระบูชาจำลองมาเนาะอ่านี่ก็เป็นอย่างนี้แหละองค์หนึ่งหน้าตักห้านิ้วนะทีนี้ก็มี เหรียญก็รุ่นแรกรู้สึกว่าจะเป็นปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสามนะถ้าจำไม่ผิดนะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เหรียญรุ่นแรกนี่ก็ตอนนี้ก็ตีราคากันโอ้เป็นหมื่นไปละมั้งนะมาก็ทัดมาก็ปี สองพันห้าร้อยเก้า แล้วมาดังอีกรุ่นหนึ่ง สองพันห้าร้อยสิบสาม สร้าง พร้อม เหรียญพญาพิชัยดาบหักนี่แหละหลวงพ่อทองดำปลุกเสกเลยไอเนี่ยนะครับนะแล้วก็สร้างกันมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยก็จะไม่รู้กี่รุ่นต้องกี่รุ่นละครับนะมีกี่รุ่นก็ มีคนบูชาหมดนะด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับเนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับนะเรื่องของหลวงพ่อเพชร อุตรดิตถ์ ใคร ไปไหว้ไปชมบารมีก็ขอให้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ